เรียนท่านผู้บริหาร ทุกท่านนะครับ ในโอกาสที่ทาง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นองค์กรหลักนะครับในการ ขับเคลื่อน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าสู่มาตรฐานสากล นะครับก็เป็นเรื่องที่เรา ได้ใช้ความพยายามกันมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่า บางครั้ง ความเข้าใจในการสื่อสารและการปฏิบัติก็อาจจะมีความ คลาดเคลื่อนอยู่บ้างหรือว่ามีความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้เนี่ย ก็ อยากจะทำความเข้าใจ นะครับเพื่อที่เราจะได้ สามารถแปลง นโยบายและวิสัยทัศน์เนี่ยไปสู่ภาคปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ ก่อนอื่นก็ต้องเรียนว่าการ พัฒนาโรงเรียนมาตรฐานสากลนั้นเนี่ย ต้องถือเป็นยุทธศาสตร์ของการพัฒนาคุณภาพ นะครับเพราะว่า เวลาที่เราพูดถึงคุณภาพเนี่ย นะครับทุกคนก็มีความเข้าใจหรือมี คำนิยาม นะครับซึ่งจะนำไปสู่ การปฏิบัติที่แตกต่างกัน ที่เรียนว่า โรงเรียนมาตรฐานสากลเป็นยุทธศาสตร์ก็เพราะว่า โดยความตั้งใจเนี่ย นะครับสพฐ.ก็อยากจะพัฒนาโรงเรียน ทั้ง สามหมื่น แห่งของเราเนี่ย ให้มีคุณภาพมาตรฐาน แต่ด้วยความจำกัด ในเรื่องของทรัพยากรงบประมาณบุคลากร เราก็ไม่สามารถที่จะ พัฒนาโรงเรียนทั้งหมด ไปพร้อมๆกันได้ เราจึงจำเป็นต้องมียุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อน นะครับ จึงเกิด โครงการที่เราจะพัฒนาโรงเรียน ตามศักยภาพความพร้อม นะครับ ซึ่ง ก็คงเป็นที่ทราบกันดีว่า เรากำหนด โรงเรียน ที่จะเป็นกลุ่ม ผู้นำหรือต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพ ออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับ หรือถ้าเรา คิดเปรียบเทียบ เป็นรูปของพีระมิด นะครับ เราก็จะขับเคลื่อนจากยอด สามเหลี่ยม หรือยอดพีระมิด นะฮะ แล้วก็มีโรงเรียน มาตรฐานสากล ห้าร้อยโรงนะครับเป็นโรงเรียน มัธยมศึกษาประมาณสามร้อยแปดสิบเอ็ดแห่งแล้วก็โรงเรียนประถมศึกษาอีกหนึ่งร้อยสิบเก้าแห่ง นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพ พร้อมที่จะได้รับการ เสริมและต่อยอด ไปสู่ความเป็นมาตรฐานสากลได้ นะครับกลุ่มที่สองก็ถัดลงไปนะครับจากยอดพีระมิด ก็เป็นโรงเรียนดี ระดับอำเภอนะครับหรืออาจจะเป็นโรงเรียนในฝันนะครับที่เป็นชื่อเดิม มีประมาณ สองพันห้าร้อย แห่ง นะครับแล้วก็ระดับ ถัดลงไปก็เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลซึ่งมีประมาณ เจ็ดพัน โรง นะครับรวมเบ็ดเสร็จเนี่ย โรงเรียนที่อยู่ใน ระดับยอดของพีระมิดแล้วก็ลดหลั่นลงมาเนี่ย นะครับที่พร้อมจะพัฒนาเป็นต้นแบบมีประมาณ หนึ่งหมื่น แห่ง ถ้าหากว่าเรา สามารถที่จะพัฒนา โรงเรียนเหล่านี้นะครับให้บรรลุความสำเร็จ ก็จะเห็นรูปธรรมครับว่าโรงเรียนคุณภาพนั้นเนี่ย จะมีลักษณะ ของการจัดการอย่างไร นะครับ แล้วท้ายที่สุดเนี่ย การดำเนินการ ในลักษณะของการ ทำงานกันเป็นเครือข่ายการขยายผล ก็จะส่งผลให้โรงเรียนอีก สองหมื่น แห่งนั้นได้รับ การพัฒนา แล้วก็ยกระดับ คุณภาพให้สูงขึ้น เป็นไปตามวัตถุประสงค์และจุดมุ่งหมายในที่สุด ในเรื่องของคุณภาพ ของ โรงเรียนมาตรฐานสากลนะครับ บางครั้ง เราก็อาจจะ คิดว่าคุณภาพนั้น มีสิ่งที่มีรายละเอียดมากมายนะครับ เพราะในการประเมินคุณภาพ ตามมาตรฐานของสมส.ก็ดี นะครับจะมีการกำหนด องค์ประกอบ นะครับและมาตรฐานและตัวชี้วัด จำนวนมากมายหลายสิบตัว หรือร้อยตัว นะครับก็ทำให้การสื่อสารทำความเข้าใจนั้นเนี่ย มีความยากลำบาก ก็อยากจะสรุปโดยย่อว่าจริงๆแล้ว เรื่องของคุณภาพ เป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากเลย นะครับเราอยากจะบอกว่า โรงเรียนมาตรฐานสากลนั้น คุณภาพมองได้ในสามองค์ประกอบใหญ่ๆ ก็คือว่า ดูที่คุณภาพของการจัดการเรียนการสอน นะครับดูที่ การบริหารด้วยระบบคุณภาพ และดูที่คุณลักษณะของผู้เรียน นะครับสามองค์ประกอบใหญ่ๆเนี่ย จะถือได้ว่าเป็นสามเสาหลัก ของคุณภาพการศึกษา นะครับเมื่อเราทราบ และมองตรงกันเช่นนี้แล้วเนี่ย ท่านผู้บริหาร ก็สามารถที่จะไปขยายความต่อไป ว่าว่าในเสาหลัก ที่หนึ่ง นะครับเป็นเรื่องของ การเรียนการสอนเนี่ยนะครับแน่นอนว่า ก็จะต้องมีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักสูตร นะครับหลักสูตรที่ดีเป็นอย่างไรนะครับท่านก็ช่วยไป จัดทำรายละเอียดคำอธิบาย นะครับแต่หลักง่ายๆก็คือว่าหลักสูตรที่ดีเป็นหลักสูตรที่ ตอบสนอง ต่อ การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน นะครับสอดคล้องกับธรรมชาติความสนใจของผู้เรียน มีการตอบสนองกับบริบทของพื้นที่ นะครับตอบสนอง ต่อการพัฒนาประเทศ เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งหลักสูตรก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นหลักสูตรแกนกลางหลักสูตรที่เป็น ของสถานศึกษา นะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรเพิ่มเติม นะครับ หลักสูตรที่ดี ก็ต้องนำไปสู่การ จัดกระบวนการเรียนการสอนที่ดีและมีคุณภาพ นะครับซึ่งก็หมายถึงการที่ โรงเรียน สามารถที่จะจัดสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่จะช่วยให้นักเรียนได้เกิด ความสนใจเกิดแรงบันดาลใจ นะครับที่จะมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆแล้วก็ได้รับการพัฒนา ในทุกๆมิตินะครับของความคาดหวัง นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของ สติปัญญา จิตใจอารมณ์สังคมแล้วก็ทักษะกระบวนการต่างๆ ในส่วนที่สองหรือเสาหลักที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของ การบริหารจัดการที่จะต้องเป็น ระบบบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ นะครับ การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพนั้นเนี่ย จริงๆก็คงเป็นเรื่องของ การบริหารที่มีแบบแผน มีการวางแผนที่ดี มีการวิเคราะห์ เพื่อที่จะรู้ถึง จุดอ่อน นะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆ ซึ่งโรงเรียนแต่ละแห่งก็จะมี บริบทและปัญหาที่แตกต่างกัน นะครับการที่เราจะมีระบบบริหารที่ดีนั้นก็แสดงว่า เราต้องมีระบบของการวางแผน และการบริหารแผนที่ดี นะครับดังนั้นระบบบริหาร อย่างมีคุณภาพประสิทธิภาพนั้นเนี่ยสพฐ.เราก็ ใช้ รูปแบบและแนวคิด นะครับของการ ประกันคุณภาพนะครับแบบ ที่เรียกว่า ที คิว เอ นะฮะ Thailand Quality Award นะครับซึ่งก็ มีความชัดเจนนะฮะแล้วก็มีความ ง่ายต่อการที่จะอธิบาย นะครับโดยดูว่าองค์ประกอบของการบริหารที่ดีนั้น นะครับจะมีสองส่วนก็คือการวางแผนและการบริหารแผน ซึ่งการวางแผนที่ดีนั้นจะต้องมีองค์ประกอบย่อยๆอย่างน้อยๆสักสองสามเรื่องด้วยกัน ก็คือว่าเริ่มต้นจากการที่ ต้องมีภาวะผู้นำ นะครับสถานศึกษาทุกแห่งเนี่ย ถ้าขาดซึ่งองค์ประกอบแรกนี้แล้วเนี่ย ก็คงจะประสบความสำเร็จได้ยาก นะครับเพราะฉะนั้นผู้บริหารที่ดีจะต้องมีภาวะผู้นำนะที่เรียกว่าเป็น leadership นะครับจะต้องมีความเข้มแข็งทางด้านวิชาการ แล้วก็มี ในเรื่องของจิตวิทยาเชิงบริหารนะครับที่จะนำองค์กรได้ นอกจากนั้นก็จะต้อง เน้นในเรื่องของ การ ที่จะ มีส่วนร่วม นะครับ จาก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือที่เรียกว่าเป็น stakeholder นะครับเข้ามามีส่วนให้คำแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองชุมชน ครูในโรงเรียนนะครับและรวมไปถึงนักเรียนด้วย นะครับในการที่จะ ให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับความต้องการและเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียน แล้วจึงกำหนดมาเป็นแผนกลยุทธ์ นะครับแผนกลยุทธ์ที่ว่านี่ก็คือ ส่วนที่ โรงเรียน นะครับจะได้วิเคราะห์ แล้วก็กำหนดแนวทางต่างๆในการดำเนินการ ครับแผนยุทธศาสตร์หรือแผนกลยุทธ์เนี่ยก็เป็นแผนที่ ดำเนินการภายใต้ข้อจำกัดเพราะว่าโรงเรียนทุกแห่งนะครับมีข้อจำกัดในเรื่องของทรัพยากร นะครับเราไม่สามารถที่จะมีทรัพยากร ได้ตามที่เราต้องการ แต่เราไม่สามารถที่จะลดทอนเป้าหมาย ให้ลดน้อยลงตามทรัพยากรที่เรามี ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีแผนกลยุทธ์ นะครับเสมือนกับการที่เราจะโต้คลื่น โต้คลื่น แล้วก็ สวน กระแสทิศทางลมแต่เราสามารถเดินไปข้างหน้าได้ ซึ่งอันนี้ก็คือแผนกลยุทธ์ที่เรา สามารถที่จะบริหารไปสู่เป้าหมายภายใต้ข้อจำกัดนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นสามส่วนนี้เนี่ยเราจึงถือว่าเป็นกระบวนการที่เราจะ วางแผน นะครับเน้นการมีส่วนร่วม เพื่อให้แผนเนี่ย เกิดสิ่งที่เรียกว่า ownership นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นครูในโรงเรียนนะครับแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ชอบหรอกครับที่จะได้รับแผนประเภทสั่งการ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ทางโรงเรียนสามารถที่จะเน้นการมีส่วนร่วมและเกิด ownership ในแผนนั้นได้เนี่ย การขับเคลื่อนก็จะเป็นไปด้วยความ เต็มใจ นะครับ ส่วนภาคที่สองก็คือการบริหารแผน นะครับ การบริหารแผนที่ดีนั้นเนี่ยต้องเริ่มจากองค์ประกอบแรกก่อนก็คือว่า ผู้บริหารเนี่ย จะต้องอาศัยเทคนิคของการจัดการความรู้ นะครับเป็นองค์ประกอบที่อยู่ตรงกลาง ที่จะเชื่อมระหว่างการวางแผนกับการบริหารแผน เพราะว่า เวลาที่เราบริหารเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลือก ใช้บุคลากรเพียงจำนวนหนึ่ง เท่านั้น แต่ผู้บริหารที่ดีเนี่ยจะต้องมองว่า บุคลากรทุกคนในองค์กร มีศักยภาพ ที่รอการค้นพบและนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการความรู้เนี่ยก็เป็นเทคนิควิธีการที่ผู้บริหารจะต้อง อ่าน ให้เห็นว่าบุคลากรแต่ละคนนั้นเนี่ยมีจุดเด่นอะไรที่จะดึงมาเป็นประโยชน์ต่อองค์กรนะครับ พอ ผ่านขั้นตอนองค์ประกอบที่แล้วเนี่ยก็จะมาสู่ ขั้นตอนของการบริหารแผน ซึ่งก็แน่นอนว่า จะต้องเน้นในเรื่องของบุคลากรที่เราจะต้องพัฒนา ซึ่งผู้บริหารก็จะต้องไปวิเคราะห์ นะครับว่าบุคลากรแต่ละคนนั้นมีข้อจำกัดอะไร นะครับมี การที่จะต้องเสริมสมรรถนะความรู้อะไรบ้างนะครับเพราะว่าบุคลากรที่มีคุณภาพนั้นเนี่ยจะเป็นกำลังขับเคลื่อนที่ดี อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เป็นเรื่องของการ ปรับกระบวนการทำงาน นะครับหลายๆหน่วยจะต้องมีการ ปรับ กระบวนที่เรียกว่า re-engineering นะครับอะไรที่เป็น กระบวนการที่ มีขั้นตอน นะครับสิ้นเปลืองเวลา นะครับเราก็ควรจะต้องพยายามลดทอนทำกระบวนการทำงานให้มีความกระชับมากขึ้น นะครับแล้วก็เน้นไปสู่การ ให้ได้ผลผลิต นะครับและผลลัพธ์ที่ดีที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการ บริหารแผนจึงเน้นที่คนเน้นที่กระบวนการและเน้นที่ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับนี่ก็คือ เสาหลักที่สอง นะครับของคำว่าคุณภาพ และเสาหลักที่สามก็คือ ส่วนสุดท้าย คือคุณภาพผู้เรียน เพราะ คุณภาพผู้เรียน ก็คือคำตอบสุดท้ายครับว่า โรงเรียนได้มีการจัดการไปเนี่ยถึงเป้าหมายที่พึงประสงค์หรือไม่